สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาที่ 3 ค่ะ สุวินทวงศ์46 นั่นเองค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้มีรถแบรนด์รองนะคะ ต้องบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่พี่ๆ FC นะคะหากันเยอะมากๆเลยนะคะ เป็นคันไหนไปไม่ได้นอกจากคันนี้เลยค่ะ สีดำสวยๆ ตรงนี้เลยนะคะ สวยงาม ครบคันพร้อมใช้มากับชุดแต่งโรงงานเดิมแท้รอบคันให้เลยค่ะพี่ๆขาเนี่ยค่ะหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับคันอื่นเพิ่มเติมนะคะเพราะว่ารถเรามีให้เลือกมากกว่า ต้องบอกเลยว่า 600-700 คันเลยนะคะพี่ๆใครชอบถูกใจนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลย 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลแอนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ กับคันนี้นะคะเป็นนิสสัน นาวาร่านะคะพี่ขา Nissan Almera นะคะคันนี้ปี 2022 นะคะมากับเลขไมล์ 16,000 กิโลเท่านั้น ราคาตั้งขายคันนี้ 389,000 บาทค่ะ ได้สีดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้ด้านหน้านะโลโก้นะคะ มีตัวหุ้มโลโก้แบบนี้มาให้ด้วยค่ะนะคะสวยงามมากๆเลยดูพรีเมียมมากเลยพี่ๆขานะคะมาพร้อมกับชุดแต่งนี่นะคะชุดแต่งเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ สวยมากๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไฟ daytime มีมาให้ครบคันเลย สวยครบมากๆเลยคันนี้นะคะสำหรับใครที่หารถเก๋งผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้นะราคา 389,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่หารถเก๋งใช้งานนะคะ สามารถมาดูรถตัวจริงได้เลยที่สาขาที่ 3 สุวินทวงศ์46 นะคะ คันนี้ ล้อแม็กขอบ 15 ยางนะคะ ติดตั้งมากับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ปีเดียวกันเลยพี่ๆขาใช้กันได้อีกยาวๆเลย หูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า มาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ สวยงามมากๆ ด้านมือจับนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ Smart Entry ด้วย แค่พกกุญแจไว้นะคะนี่กดปุ่มตรงนี้ พี่ๆค่ะนี่เข้ารถได้เลยเห็นไหม ด้านนอกว่าสวยแล้วนะคะ ด้านในได้เป็นสี two-tone นะคันนี้แดงตัดดำรอบคันเลยค่ะเบาะหนังตึงเปี้ยเลยเนี่ยสำหรับใครที่ชอบโทนประมาณนี้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยพี่ๆค่ะนะคะสวยครบรอบด้านคอนโซลสะอาดสะอ้านหน้าจอด้านกลางมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวน็อต นะคะน็อตต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าสวยครบคันมากๆนะใครชอบถูกใจหาสเปคนี้อยู่เข้ามาดูรถได้เลยนะคะเจ้าของเดิมนะแถมพรมมาให้เรียบร้อยเลยค่ะนะคะรักรถมากๆเลยนะสำหรับคันนี้เป็นรถเทิร์นด้วยพี่ๆขา นะคะ นิสสัน นี่กระจกเดิมแท้นิสสันทุกบานเลยเดี๋ยวเรามาดูที่เสา B เสา B นะคะน็อตไม่มีแกะขยับเลยพี่ๆขามั่นใจได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนมาแน่นอนและที่สำคัญเบาะตึงเปี้ยคันนี้เลขไมล์ 16,000 เท่านั้นเองนะคะถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยกระจกก็เดิมแท้นิสสันทุกบานเลยค่ะ นะคะใครที่ชอบหรือว่าหาสเปคนี้อยู่นะพี่ๆดูได้เลยประตูเปิดได้กว้างมากๆประตูเปิดได้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะและด้านในได้เป็นเบาะแดง นะคะด้านหลังเนี่ยมาพร้อมที่ชาร์จแบตให้1จุด เบาะตึงเปี้ยสวยๆเลยนะคะNissan Almera 1.0V นะคะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบด้วยสำหรับคันนี้ แผงประตูก็สวยครบคัน ใครชอบถูกใจหรือหาสเปคนี้อยู่เข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะ สวยงามมากๆไฟด้านท้ายนะคะได้เป็นแบบ LED ด้วยพี่ๆขาไฟท้าย LED มาให้เรียบร้อยนะคะกล้องนะคะมีให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็ได้ชุดแต่ง นะคะชุดแต่งด้านท้ายนี่นะคะมีมาให้กล้องมาทั้ง2ตัวเลยนะคะ น่าจะต้องเปิดจากรีโมทนะคะพี่ๆขากุญแจนะขออนุญาตสักครู่นี่ เปิดแล้วนะคะเครื่องยนต์ V Turbo ดูด้านในได้เลย ด้านในก็สวยงามครบครันถาดด้านท้ายมีมาให้เรียบร้อยอเมร่าตรงรุ่นเลยค่ะนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีครบเลยคันนี้ ซีลทางมะพร้าวเดิมแท้นะมั่นใจได้เลยค่ะว่ารถไม่มีชนด้านท้ายมาแน่นอนไปเดี๋ยวเราไปดูนี่ค่ะปิดได้ค่อนข้างเบามากๆเลยพี่ๆขาอาจจะต้องระวังนิดนึงนะพอดีเมื่อกี้ไม่ได้ระวังนะคะ ด้านหลัง โอ้ ใครที่บอกว่าเล็กๆอันนี้ไม่เล็กเลยนะพี่ๆนะใหญ่มากๆนะคะ เบาะแดง ดำเบาะแดงนะคะ ตัวน็อตต่างๆก็ไม่มีริ้วรอยงัดแงะ นะคะสวยเดิม เบาะแดงตึงเปี้ย สวยๆเลยค่ะ กุญแจนะคะนี่แค่พกกุญแจไว้ Smart Entry นะคะ สวยมากๆนะคะบอกเลยว่า คันนี้ด้านในนะได้เป็นสีแดงด้วยพี่ๆขานะคะมาเดี๋ยวแอนขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูปุ่มสตาร์ทอยู่ด้านนี้ อันนี้คือติดแล้วขออนุญาตเปิดไฟด้วยนะคะพี่ๆจะได้เห็นชัด นี่นะคะโอ้โหหน้าจอได้เป็นแบบดิจิตอลด้วย เลขไมล์ 16,858 กิโลเท่านั้นเองค่ะนี่ค่ะพวงมาลัยนะ3ก้านนะคะแล้วก็ multifunction นะคะรับสายวางสายนะคะผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะสวยน่ารักลดเสียงเพิ่มเสียงได้เลยค่ะหน้าจอด้านกลางมีมาให้นะคะเชื่อมต่อได้เลยพี่ๆขานี่ค่ะนี่ข้อมูลเชื่อมต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ USB นะคะสามารถเชื่อมใช้งานได้เลยนะขออนุญาตกดเมนูให้พี่ๆดู นี่เห็นไหมตั้งค่าต่างๆนะขออนุญาตกลับไปเมื่อสักครู่นี่บลูทูธนะ USB นะนี่เห็นไหม พี่คะนะคะสามารถเลื่อนใช้งานได้เลยถือว่าสวยครบในราคา 389,000 แอร์ออโต้ค่ะเกียร์ออโต้เกียร์ตรงด้วยแบบนี้นะคะเบรกมือนะคะแบบ manual มีที่วางแก้วให้2จุดสวยน่ารักลงตัวค่ะนะคะใครชอบคันนี้หรือใครชอบสเปคนี้นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยแอร์นะคะได้เป็นรูปวงกลมนะคะทรง modern สวยๆเลยนะคะใช้งานง่ายๆเลยค่ะสำหรับสเปคนี้นะใครที่หาอยู่นะคะสอบถามเซลล์แอนมาเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan Almera นะคะ Nissan Almera 1.0V นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบด้วยปี 2021 ค่ะมากับเลขไมล์ 16,000 ราคา 389,000 บาทใครหาสเปคนี้อยู่สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 086-344-0045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ